โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับเกม Picker Fight นะน่าจะอ่านออก น่าจะอ่านถูกนะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวเกมนะครับ ที่เพิ่งออกใหม่ทาง Play Store นะครับ เป็นเกมที่ดัดแปลงมาจาก Minecraft นี่เอง ตอนนี้ผมเล่นในโหมดออฟไลน์นะครับ มันเล่นผู้เล่นเดี่ยวกับผู้เล่นหลายคนนะครับ เล่นออนไลน์กับออฟไลน์ ตอนนี้ผมเล่นออฟไลน์อยู่นะครับ ตอนนี้ผมโหลดใน สี่สามเก้าเก้า นะครับ แล้วผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เผื่อบางคนจะเอาโหลดเล่นนะครับ ก็ใครที่ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ <coughs> ชมกันเลย ไป มา มาเพิ่งสร้างเลเวลหนึ่ง ตัวละครก็กากๆ ตังก็ อืม อันดับแรก ซื้ออะไรดี เดี๋ยว ซื้ออะไรดี อ่า อันดับแรกต้องมีดนะครับ มีดด้วยเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ที่สอง รีริวโลริวโลนะครับ ขอซื้อก่อน ซื้ออ่าซื้อได้นะ น่าโหลดใน สี่สามเก้าเก้า ไม่ต้องห่วงนะครับ อ่าโหลดใน สี่สามเก้าเก้า ไม่ต้องห่วงนะครับ มันสุดยอดอยู่แล้ว เคมีดก็ซื้อไปก่อนนะ โอเค ปืนนี่ก็ปืนกลหนักนี่เล่นไม่ค่อยเป็นว่ะ แล้วโฟล่าสัตว์ซื้อไปก่อน โอเค อืม เอ่อ ปืนอะไรวะ ยังยังไม่ค่อยซื้อ ยังไม่ต้องซื้อ ยังไม่ต้องซื้อ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องซื้อ เดี๋ยว ผมขอตัดต่อคลิปนะครับ เพื่อ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ปิดเสียงเพลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่เสียงเอฟเฟกต์นะครับ ก็เราจะไปเล่นใน อ่า เขาเรียกว่าอะไร ผู้เล่นเดี่ยวนะครับ เล่นแบบออฟไลน์นะ มันจะมีด่านแต่ละด่านมันมีอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดด่านนะครับ มีโหมดซอมบี้กับยิงคนนะครับ บอทกับซอมบี้นะครับ มีโหมดด้วยง่ายปกติยากนะครับ ผมจะเล่นโค้โลกเหนือในโหมดปกติก่อนนะครับ ยิงกับคนไปเลยนะ โอเคเล่นกันเลยรอโหลดสักครู่นะครับอืม เออ เออ เมื่อไหร่มันจะโหลดเสร็จ เออ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นเสียงนี่เหมือนกับน้ำใช่ไหม เออ ก็บังคับยากอยู่นะ ไม่ค่อยชิน ไม่ค่อยชิน นี่กำลังฝึกบังคับอยู่ อุ้ย อุ้ย เจอ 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 เจอเว้ย เจอเว้ย ใช้ปืนอะไรดี นี่ปืนนี้ก่อน อืม ตายโหงถ้ามึงไอสัตว์ โหเลือดยุบเร็วมากครับ ฆ่ายี่สิบคนเหรอวะ ตายโหงแล้ว ตอนนี้ผมปรับเรียบร้อยแล้วนะครับว่าคุมระดับเท่าไหร่ เฮ้ย อะไรวะ เอ้ย มา ยิง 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 จะบุเคียว จะบุเคียว จะบุเคียวครับ จะบุเคียวแล้ว อุ้ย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  เจ็บ ไอสัตว์ เจ็บ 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 มึง อือหือ บังคับ ยาก โอเค reload ก่อน reload reload ให้ไวเลย ให้ไวเลย อืม ภาพมันอาจจะกระตุกน้อยๆ เล็กน้อยถึงปานกลางก็ไม่ว่ากันนะ เพราะผมปรับ กราฟิกที่สูงมากนะครับ เครื่องผมอาจจะรับไม่ไหวนะ ว่ายังไงก็ อืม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 ตาย ตายเหลืออีกสิบสี่ตัว ไปที่อื่นกันมั่ง โอ้ย อยู่แต่ตรงนี้ กูว่ากูตายแน่ๆ ไปตรงอื่นกันมั่ง โอเค โอ้ย อือหือ ทำไมมันวิ่งช้าอย่างนี้ โอ้ย เสียงอะไรวะ อืม อืม โอ้ย เฮ้อเฮ้อเฮ้อใจเย็นเย็นเย็นใจเย็นเย็นเลย ใจเย็น ใจเย็น โอ้โหยเหลือสิบสามตัว อืม ยิง ยิงมัน ไอ้ใจเย็นเย็นอ่ะ เออ ตาย ใจไปเลย มา รีบรีบเกิด รีบรีบเกิด อือหือ อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆกูเลย อยู่ใกล้ๆกูเลย ของแรกๆนะครับ อาจจะเป็นของกากก็ ขออภัยกันด้วย อุ้ยอุ้ยเจอชุดเกราะเว้ย ได้ชุดแล้ว โอ้โห ได้ชุดเกราะมาหน่อยนึง ถือว่า กลาง เฮ้ย ตัวอะไรวะ อืม อืม สไนป์ สไนป์ อืม โอ้โห แม่น แม่น แม่นระดับประการ เรียกคนแม่นระดับประการ ดู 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 อือหือ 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 จะโบเคียว เออ เออ นี่เล่นกับบอทนะ โอ้โคตรเทพอะครับ นี่เล่น ผมเล่นกับบอทนะ อือ triple kill อือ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  quadra kill แมท mega kill mega kill เลย เห็นไหมล่ะ อีกเจ็ดตัว แค่อีกเจ็ดตัวเท่านั้น โอ้ย มันอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน อืมโอ้ยเกิดเกิดข้างๆกูด้วยเวนเอ้ย เวรกรรม อ้ายยิงยากยิงเย็นจริงๆเลย โอ้ย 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 กูว่าไม่ได้ โชว์เทพให้ท่านผู้ชมดูแล้วโชว์กากให้ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมดูแล้วเนี่ย อืมผมน่าจะปรับขึ้นอีกนิดนะ ไอ้นั่นอะ มันยังไงวะ เฮ้ยเฮ้ยปาระเบิดเหี้ยอะไรตรงนี้ ไอ้ตุ่มอีกสี่ตัวเอง อีกแค่สี่ตัวอ๋อบอกระยะที่อยู่ด้วยเป็นไงล่ะ มึงตายแล้วมึงตายแล้วมึงจบแล้วอยู่กับกูมึงจบแล้ว จบแล้วอือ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  อืม โห เหี้ยมึงไม่ ติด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 อืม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  แน่ การเล่นครั้งแรกครั้งแรกเลยนะเนี่ย โหลดปุ๊บ โหลดปุ๊บนี่เล่นเลยสุดยอดไหมอ้าวเข้าไม่ได้เหี้ยเวรกรรม เป็นการทดสอบภายในตัว อีกสามตัวเอง มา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  จะได้จบคลิปจะได้จบคลิปเร็วๆเอาเหี้ยหมดแล้ว ทำไมมันเดินช้าจังวะเนี่ย อืม อืมอืมโอ้โหเหี้ยมันยังจะขึ้นไปอีก มันจะขึ้นไปอีกมันจะขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก ขึ้นไปทำไมโอ้ย โอ้ย แหละตายอีกแล้ว อีกแค่นิดเดียวเอง เหลือแค่สามตัวเท่านั้น โอ้โห ไม่มีความแม่นเลยกู ไม่มีความแม่นเลย อีกแค่สองตัว เอ้ยเวรกรรม เวรกรรมจริงๆ เวรกรรมจริงๆ เวรกรรมจริงๆยาย เวรกรรมจริงๆ เร็วๆเร็วๆกูจะได้จบคลิปแล้วไอ้พวกเวทมึง อืม เจอสักทีเฮียเจอสักที อืม เจอสักทีอีกตัวเดียวอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน มา ใครดูดิใครจะตายก่อน โอ้โห ตาย ตายพร้อมกัน โอเคก็ ผ่านจนได้ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ดูแลชอบใจอย่าลืมกดไลค์และ ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ